สวัสดีครับน้องสาวแม่ค้ามวยสวยเซ็กซี่ ผมปากแตกอะทุกคน มันก็จะอะไรวะอยู่ๆปากก็แตกนะครับ ไอ้เนี่ย ชอบชอบชอบเธออยู่และเธอจะรู้หรือเปล่า ไป ฟังว่าเด็กเด็กยิ่งอ่ะเดี๋ยว ผมว่าฟังตัวจับ ผมไม่ได้ทาลิปก่อนนี่ ปากแตกนะตามเวลามันเจ็บ อ่า จำได้เลย เราให้คนดูว่า เฮ้ย สองแม่ เดินทางลงไปไปเล่นไปไปวะกินไม้ก็กินไป ลูกชิ้นว่ามึงวะ ไอ้ย่าทำนี่ดูไงนี่นะนี่พวกอยากปลูกนะทำเลยสิเก็บไปนี่ ส่วนผัก ในวันใครยังสีบ้านเนี่ย ปากเตะเนี่ยผมหาการหลวนนี่ปาก กินนึงว่าเนี่ย กินลูกกินว่า เอามาเหมานะ ฟิว ได้งานดิ ดีป่ะ ดีป่ะฟิว เอาเลยนะ เก็บผม มาย่ำลูกชิ้น ไม่กี่ละห้าบาท ใช่ ยำมั้ง สวัสดีทุกคนครับ ฟังเราเลย ใช่ครับ ได้กองเชียร์นะ กองเชียร์ของพัทลุงมา เอาเอาน้ำแดงโซดาแก้วกัน แดงโซดาเอาไหม ตั้งอ่ะ ตั้งอ่ะตังตังอีกไม่เบื่อ ตั้งอ่ะเนาะ เป็นนะนะไปรอเงิน ก็เล่นกี่รอบ ช่องครับช่องครับ เดี๋ยวพี่จองมา สวัสดีครับ ที่ว่า ไปแล้ว ไม่ปั้นครับ ฟิวกินไหมฟิว ไอ้มันจะเจ๊เจ๊ผมฮะ เขาเรียกรวบเลย ได้ สวัสดีคนครับไม่ได้คุยกับใครเลยเอวมิดครับ พี่แน็กสวัสดีครับ เจอได้มั้งเพื่อน เออ ครับ อ๋อ น้ำสักนิด หวานเนี่ยจริง การประกอบเนาะ ใช่ครับ มันกับเสียงพี่เจกับเสียงพี่เจกับไปครับ ใช่ครับ ได้ ครับ ไม่รู้เขาอยู่ไหน
นะ เอาละครับตอนนี้กำลังจะเริ่มขึงซ่องครับ ทีมไหนจะเชียร์ทีมไหนก็ส่งเสียงกันได้เลย เอา ท่านผู้ชมเดี๋ยวขอเสียงกองเชียร์ของ ที เอ็ม จี หน่อยแล้ว ขอ นายน่ะได้จุดปนีและเหยียบแม่แกปั้นหวะ นายขอเสียงทีมกองเชียร์ของพาราฮักหน่อยแล้ว ต้องลองไอ้ที่ตัวนี้มันโกงให้กับ
ไม่รู้ดิปะ
เข้าแล้ว เข้าแล้วไม่เด็กเดียว คุม ความเดียวคุม พาราฮักนำเร็วกับหนึ่งรุ่น ฮะ หนึ่งรุ่น
ปุ๊บเลยพี่ดี ตัวตัวตับก็ได้
เรียบร้อยแล้วไอ้บอลหน้าสีเลย
ไม่ไม่เหรอ
ไอ้บอลเล่งไว้มาร์กโมไว้มาร์กเขียนปลอม หนึ่งรุ่นเลยครับ
นี่เราอยู่ที่พัทลุงนะครับ
แสดงว่าตอนปรับถึงเนี่ยก็ไปปรับพังในการเตะไม่กันอย่าไม่เด็กเดียว เพราะตอนนี้แล้วแล้ว ก็พระก็ยังเป็นฝ่ายทื่อบอสของบอสนอยอยู่นะครับ
คีบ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 
ลูกแหลกเดียวใจนี่ ชุลมุนกับ นักผากไปทางใดเล่
จิมาสิปอ
คนแรกก็ไม่ค่อยแลกคุณบอสแลกแต่ปลาปากนี่มันเถื่อนเร็วอ่ะ
คนดังมาเลยปกติปลาคิวมาร์กไงถึงวันนี้เสียสละมานี่ปกติคนสด
ไอ้อย่างกูเทียบได้ละลูกกูไม่อ่านเลยนี่ เอาแบบนั้นมา
ค่ะแรงไง ค่ะแรงไง
ลูกกูมานอนหูก้าวมาแล้วนี่ทนต่ำกับข้าวกินอยู่ทุกวัน อันนี้ลูก
ปีหม้อปีหม้อตรงไปเลยกับปีหม้อ
ตอนนี้ป๋ามายกบ้านที่กงร่าครับ ป๋ามาเป็นคนพัทลุง
สร้างบ้านที่นี่เลย
กำลังสร้างบ้านอยู่ครับ
อยู่ตรงอยู่อำเภอได้คะ
อยู่อำอำเภอ อำเภออ่า อำเภออะไรมาตรงนั้น
ตุ่มร่องตุ่มร่อง
กาเซอ่าหลับสิ้นหนึ่งอำเภออะไรอ่ะ
ศรีนครินทร์ค่ะ
ซี่นครินทร์ครับ ติดกงร่าเลยแต่ว่าอยู่น้ำตกต้นแพรทอง
แสดงว่าเป็นคนพัทลุงเต็มตัวแล้วเนี่ยนะ
เต็มตัวแล้วครับ เดี๋ยวพอบ้านเซ็ตก็ใหญ่ใหญ่สมโนครัว
ค่ะ
มาที่นี่ มาอยู่นี่เปิดซุนซ่อนรำโนรา
ค่ะ
เปิดซุนเล่นนั่งลง ฮัดหลกขูมองชิงตับกลอง
ใครไปเรียนได้มั้งคะ
เนี่ยได้ทุกคนแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายสักบาทเดียว
โอ้สุดยอดเลย ใครดีอยากอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยไปเรียนกับป๋าได้เลย
ทุกทองลูก ใครเล่นนั่งเป็นแล้วก็เดี๋ยวตัดหลบนั่งให้ตัดจอให้มึงไปเล่นได้เลยกูถือเครื่องให้กันแล้ว
สีซี่นครินทร์นะคะไม่ไกลจากที่
เอ่อเรียกว่าน้ำตกต้นแพรทองที่ว่าติดกับน้ำตกเลย น้ำตกต้นแพรทอง แล้วก็ป๋ากันจะลงมาอยู่นี่เป็นท่าวอน เวลาขึ้นไปใต้นั่งก็ขึ้นไปใต้กรุงเทพใต้ละครก็ขึ้นไปใต้บินขึ้นไปใต้นั่งเอาแล้วก็ไปปัก บ้านที่กรุงเทพป๋าก็มีอยู่แล้วหลักๆก็คือจะลงมาอยู่นี่เลยครับ
ไก่ไม้ข้าวไม้ไรกินนะคะบ้านผัดลุงกะแวะบ้านป๋าได้เลย
ได้ลูก ไม่มีอะไรกินก็ไปถึงนู้นมันโครงหมากลูกอีกเลยกินได้หมากลูก เอฟ ซี เอฟ ซี มาลูกมา
นี่หนังนี้ก็ได้แต่
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ เป็นคนพัทลุงหรือเป็นคนใกล้เคียง ที่มีลูกตั้งลูกเป้าตั้งลูกเศร้า อยากให้ฮัดรำโนราอยากให้ฮัดหวานั่ง ส่งไปที่บ้านผมเลย ผมเป็นขายเลยผมบริผมดูแลมัด นะครับไม่ต้องจ่ายตังค์สักบาท และที่สำคัญ เราจะมีห้องบันทึกแผ่นเสียง แบบระบบแบบกรุงเทพ ห้องบันทึกแผ่นเสียงของผมใครอยากเป็นนักร้องใครอยากร้องเพลง ไปอัดเสียงเลยกูไม่คิดค่าห้องอัด
ครบวงจร
ครบวงจร
แล้วก็ไม่คิดค่าบริการด้วยนะคะ
ไม่คิดใครอยากอัดใจไปอัดใครอยากร้องเพลงอัดแผ่นเสียงไปเลย
สนับสนุน
อย่าร้องให้เหมือนแมวกันนะครับคือร้องให้ดีกูอัดไปนี่ ไม่คิดตังค์เลย แล้วก็ทำดนตรีโดยอาจารย์ติ๊ก
ค่ะ
วงสำราญ
สุดยอดมากเปิดโอกาสให้เด็กที่มีความสามารถ
นะครับ แล้วก็ อีกทีมหนึ่งเป็นทีมทำสติงโดยเฉพาะ
ค่ะ
เจออีกกันหลงบ้ากู อ๋อเนี่ยหนังอยู่ตรงนี้หนังอีมากันหนังอยู่นี่
ครับ
กันชุลมุนนะครับเป็นผู้ทำ อ่าเป็นโปรดิวเซอร์ ทำเพลงให้ ถ้าเอ็มวีนะครบวงจรหมดถ้าเอ็มวีด้วยแซ่จ้างรู้ใจกันเราเองกูไม่เกี่ยวได้แต่กรองกูถือให้
โอ้โห
เนี่ย
มาแล้วป้าเออ
เนี่ยพอแลกไปแลกมาหลวงพ่อกูเอามาให้
ไม่ก็กว้างมา
นะ อ๋อนี่เป็นนามของสู่เลียบ จ่าเออทำเลียงเมียจ่าเออเนี่ยดูกูเลียบ เออ นี่แหละพี่น้องเออคนเราเป็นโนรายามว่างก็มากั้นน้ำส้ม ก้องเขานะกิน กินกินแล้วนี้นี่ลูก
ปันปลื้มป้าปันปลื้ม
โอ้ขี้บายเลยลูกเออก็มันแต่ว่าก็มันราด
กับป้า
ก็มันราด
กับกินแล้วกี้
นี่เลยแต่มาต้านเลย ดูดิ ดูดิ
ทรงผมอะไร
ดูดิ น้ำมันได้มั้งไม่โรน แก่รถมีแก่รถ น้ำส้ม น้ำผลไม้ก้องขู่เรียบสะอาดกับพี่น้องครับ นี่คือคนที่รำโนราเหมือนเทวดารำ
อันนี้ใส่ใส่ใส่แว็กมา
โอ้ ที่สุดกูไม่เคยเกิด
ผมแข็งเลยอะ
บอลตึงไหนแหละไม่รู้นะคะป๋าเล่นเรื่องครูเรียบ
มาแล้วแล้วมาแล้วแล้วมาแล้วแล้ว
ใครคะ
มาแล้วแล้วลงมาลงมาลงมาหุดไว้ลงมาหุดไว้
ไอ้ไรป๋า ลูกเขา
ทรงผมเกาหลีแต่หน้าเป็นเทาหลีนะ
คนที่ใกล้น้ำดูดีนะครับพี่น้องก็ไปได้เลยเลย คนนี้จะเป็นอาจารย์พิเศษ ในโครงการการซ่อนรำโนราของผมนะครับเพราะว่าคนนี้เวลารำโนราเหมือนกับเทวดารำเลยผมบอกเลย ครูเลียบหรือว่าอาจารย์เลียบหรือว่าครูเลียบ นะครับ ผมเรียกว่า
ได้ลูกเอ้ย
อีครูเลียบนะครับบางทีเวลายับยับขึ้นมาก็ด่าด่าก็ อี
โอ้ยได้ลูกลึกพวกข้างหลัง
แหม่มเลียบ
ตัดของนักคิดได้ทำไม
แล้วแต่จังว่า แล้วแต่จังว่า เมียช่วยแต่ว่า เมียช่วยเมียช่วย อาจ่าย เมื่อเทวดาครับบอกเลย แล้วผมจะขัดเอาโนราเก่งๆทั้งหมดไปเป็นวิทยากร ครูใหญ่ที่ศูนย์การสอนของผมก็คือมโนราออมจิต ศิษย์โนราคลอยบานกงราอาจารย์เอกชัย
เนี่ยไม่น่าเลยครับเดี๋ยวแกล้งครับ เพราะว่าอยากได้ดาวครับ
ทุกคนครับอยากได้ดาวครับให้ให้ได้ไหมแค่เนี้ย
ไม่ได้ดำได้เลย เออให้ได้ไหมอุตส่าห์อุตส่าห์ปั๊ม
อย่าอย่า อย่า
ตอนนี้ออฟดอกฟ้ามาแล้ว
เก่งบอลแล้วนะ
ในในกันในในแหละเดี๋ยวกูไปอัดเพลงประกอบภาพยนตร์เสียกันเลย
อย่าทำทาว
ได้แรงออกชื่อเพลง
อะไรอะ
ได้แรงออก ได้แรงออกได้แรงออกพี่บ้าเออได้แรงออก
พี่พงษ์นะคะอย่ายิ้มนะคะอย่ายิ้มนะคะพี่พงษ์กระเป๋าตังค์สั่นเลยฮะ โอ้ต้นอยากจักกว่านั้นดิโอ้ยน่าเกลียดเกินไปย่อยโต
เอออย่าชักลงมาดึงลงลูกก็ดึงลง เจนนี่ปัดปืนเดี๋ยวแรกในเรื่องนี้
ไม่ป้าเบอร์ป้าใจแรงเลยเรียบร้อยตาย
อยู่ไม่ปามเลยคนนี้
เออ เด้งใจเหน่เอิ้นมั่งลกหนังอยู่กลางๆน่วมหนังเล่เนาะ
ไหนปะ มึงกันแหล่อยู่กันนั่น
มันแหลกเคย
เหล่นมเหล่นมเท่านั้น
ชอบสาว
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วพาขึ้นมาแล้ว
พี่พงพี่พงน้องบักนี่น้องก้องบนหวงก้มบาคนนี้
โอ้เด็กนี้เก่งมากเนี่ยต่อไปกูไม่ปั่นผีมันแล้วกูปั่นน้องมันวะ มีเวลเด็กนี้มีเวล
ปีตุตะมืออ่ามือประตู มือประตู
นี่ขนาดมันสักเท่านี้ นี่ครับแหละพี่น้องบอลวันหลังอย่ารับบอล อ๋อไม่ใช่บอลกูหน่อยบอล
ยิงจุดโทษค่ะป้า
กูแหละวันฮะ
ต้องยิงจุดโทษ
คว้าวเหรอคว้าว คว้าวใครเด็กเดียว มามีใครช่วยเลยให้กูมั่งมาเก็บผม กูเลยไม่ตัน
ว้าว ว้าวเอ็มซีตู้ป่ะ
อ๋อนายตู้ออกมาขวางหนอเกต
มันตึง
เลยคว้าว
ใช่ตึงก็ให้ลินแต่มาลินยิงตู้ลูกโทษ
อ่า นี่ต่อเดี๋ยวใจใต้ยิงไม่เข้า บัตรที่เหรอกูว่าต่อเดี๋ยวบัตรที่
<laughs> หัวบัตตี้กับปลาปลาแลกกันแหละ
แล้วใจไม่หักเด็กๆใจใจแข็งไม่หัก แล้วที่ยิงชิงใคร
น้องแพ้ครับ ขอบคุณพี่แพ้ หนังไม่ได้อย่าเล่นมา